ดีเด้อพี่น้อง ใครเข้ามาเนาะบัดเนี่ย เดี๋ยวยายเดินเก็บก่อนเด้อ ใครเข้ามาก็คุยกันไปก่อน ลมก็แรงแรง ใครเข้ามาก็คุยกันไปก่อนเด้อ เอาสัก 10 นาที ไม่ได้ไลฟ์สดก็ งานก็ไม่ได้ส่ง มัวแต่เลี้ยงหลาน พี่น้องจ้า ตั้งให้ดูลูกแบไปก่อนเด้อ มันสุกหมดแล้วจ้าพี่น้องจ้า ต้นหนึ่งมันก็เยอะนะ เดี๋ยวยายตั้งไว้ตรงนี้เด้อ เดินเก็บก่อน ใช้ไอ้นี้เก็บเพราะว่าเขาสั่งให้เอาไปให้เขาปั่นดื่ม เจ้าของเก็บไปกินก็ได้เยอะแล้ว เวลามันสุกหมดมันก็เก็บง่ายนะ ยายยังไม่ได้อ่านเด้อ คุยกันไปก่อน เดี๋ยวก็ต้องทำคลิปด้วยนะเนี่ย โอ้ย แก่แล้วก็ยืนก้มนานไม่ได้ เครื่องบินบินมาจากต่างจังหวัด เครื่องบินในประเทศ เสียงดังหน่อยนึงเด้อ นี่เด้อจ้าพี่น้องจ้า ร่อนไปด้วย เก็บไปด้วย เดี๋ยวไปถึงบ้านก็ไปร่อนอีกทีหนึ่ง เนี่ยมันจะมีลูกเขียว เดี๋ยวจะไลฟ์แค่ประมาณ 10 กว่านาทีก็พอแล้ว เดี๋ยวก็ทำคลิป มัวแต่เลี้ยงหลาน เอ้า ไมค์ค่อยไปไสบัดเนี่ย ลูกสะใภ้ แฟนเขาไปต่างประเทศเนาะ เขาก็เอาลูกเขามาให้เลี้ยง 8 เดือน เราก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลย ไปเยี่ยมเยียนเพื่อนก็ไม่ได้ไปเยี่ยมเยียนเพื่อน ยังทำยังไงได้ ครอบครัวก็ต้องเอา ลูกเขาก็เหมือนลูกเรา ถ้าเราไม่เอาลูกเขาก็อยู่กับเขาไม่ได้ มันก็ยาก นี่พี่น้องจ๋า เนี่ยมันก็สะอาดเหมือนกันแหละ ถ้ามันเละนะ ถ้ามันเละกว่านี้นะ มันก็ไม่ได้เด้อ มันตักไม่ได้ อันนี้มันกำลังสุก มันเพิ่งจะสุก โอ้ย เบื่อตอนแก่นี่แหละ อะไรก็โอ้ย โอ้ย โอ้ย เอากระแป๋งใหญ่มาเด้อพี่น้องจ๋า เนี่ยกระแป๋งใหญ่ ใส่ เพราะว่ายายใส่ถุงไว้ มันจะได้ไอ้นี่ ไลฟ์สดเดินเก็บมันก็ยาก จะเดินถือไปด้วยเรื่อยๆ บ่ เดินถือให้ดูบ่ ใครนอบัดเนี่ย ขอบคุณมากค่ะ โอ้ย ขอบคุณทั้งสามท่านเด้อ วันเพ็ญ ขอบคุณมากนะคะ ใครรอลุงป้าบ่ เนี่ย ลมแรง ใช่ เพราะว่ายายก็ไม่ได้ไอ้นี่หรอก ยายเปิดเป็นธรรมชาติไปก่อน เพราะจะไลฟ์สดแค่ไม่กี่นาทีเอง เดินให้ดูดีกว่ามั้ง เดี๋ยวค่อยเก็บ <laughs> นี่เด้อพี่น้องจ๋า เห็นลูกบลูเบอร์รี่ไหมเนี่ย เนี่ยเห็นไหม วันเพ็ญทั้งสองวันเพ็ญน่ะเด้ <laughs> ขอบคุณมากๆ นะคะ เห็นไหมเนี่ย ดำเมี่ยมเมี่ยมเลย เดี๋ยวยายก็จะทำคลิป ยายไม่ได้ขึ้นไลฟ์ก็เหมือนไม่ได้เปิดการมองเห็นเลย ช่องยายตอนช่วงนี้ก็คือ เหมือนกับเงียบสนิทเลยอ่ะ มันก็เงียบสนิทเลยเด้อ เวียนหัวไหมเนาะ มีมากี่คนคะเนี่ย ยายไม่ได้ใส่ประแจให้เด้อ เพราะเดี๋ยวยายก็จะลงไลฟ์แล้ว มาสองคนเอง มาลุงป้ากับวันเพ็ญ วันเพ็ญแชนแนล ลุงป้าแฟมิลี่ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ยายขอลงไลฟ์ดีกว่า เพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะยายเก็บบลูเบอร์รี่ไม่ได้เลย ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันไลฟ์หน้านะคะ ดูสิ ทางนู้น ตรงนี้มีแต่บลูเบอร์รี่เด้อพี่น้องจ๋า มีแต่บลูเบอร์รี่เนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย มันสุกแล้วทั้งนั้นเลย เดี๋ยวยายต้องเดินเก็บ เก็บ เก็บ เก็บสักพักหนึ่ง เดี๋ยวทำคลิปไปด้วย ขอบคุณมากค่ะลุงป้า ขอบคุณนะคะ ขอให้มีความสุข คิดสิ่งไหนขอให้ได้สมความปรารถนานะคะ คิดสิ่งไหนก็ให้ได้สมหวังทุกประการ คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทองนะคะ หนาวมากไหม ไม่หนาว แต่มันเป็นแบบว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝน ก็ไม่มีค่อยขึ้นเหมือนกันแหละ ถ้า เอ้ย จ้ายาย โอ้ย ตอนนี้ก็อยู่เมืองไทย อาทิตย์หน้าก็กลับแล้ว มันอันที่จริงอะ ที่เมืองไทยเนี่ย ไม่ว่าใครจะขึ้น ไม่ว่าใครจะทำคลิปน่ะ มันดีกว่าเราอยู่เมืองนอกนะ พูดถึง ไปดูคลิปเพื่อนๆ น่ะ ขึ้นมาเป็นร้อยเลย คลิปเจ้าของขึ้นแปดขึ้นเก้า มันก็ลำบาก เพราะว่าช่วงนี้เขาก็จะดูแต่ข่าวกันเนาะ ก็ยังว่าแหละ โอเคค่ะ เดี๋ยวยายขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณวันเพ็ญ ขอบคุณลุงป้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ